โอเคนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะทำการมาเล่น1วันนะครับผมไป7วันนะครับในเกมว่าผมเนี่ยจะกลายเป็น noob newbie เนี่ยนะครับผมจะโหดขนาดไหนโอเคป่ะ let's go ไปดูกันเลยครับผมร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ 7 เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี VIP Server แล้วก็ ID Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกด item ต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ID เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับผมมาวันแรกครับไว้ตอนนี้เราก็มาอยู่กับไว้จะให้ไว้ช่วยฟาร์มด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราทำการมาเปย์ผลกันดีกว่าซื้อผลให้พี่ก่อน
มา
นะครับก็คือเป็นผล Smoker นะผมจะใช้ผล
ได้เลยครับ
smoke แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมให้ครบ7วันนะครับ
อ่า
คือเราจะนับ วันตามเกมนะครับ
กดเลยนะพี่อ้นผมกดเลยไหม
กดเลยกดเลยครับกดเลย
หนึ่งสองสาม
โอเค เรียบร้อยเข้ายัง <laughs> ยังเข้าไม่เข้า
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ยัง
ยังไม่เข้า ไม่เข้าอ่ะ
ปึ๊บ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเข้าแล้วครับเรียบร้อย
น่าจะได้
smoke โอเคเข้ามาได้ผล smoke เลยว่ะ เอาล่ะหลังจากนั้นผมต้องฟาร์มเองว่ะคนดูเพราะว่าหนึ่งเลยครับน้องไว้เขานั่นเนาะเยอะๆแล้วนะครับน่าจะแบบทีเดียวแตกทีเดียวแตกนะครับ ผมต้องฟาร์มตรงนี้เนี่ยจนถึงประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมต้องเรารัดเวลไหมไว้ เรารัดเวลไหม
ก็ได้นะ
เองรัดเป็นอยู่ใช่ปะ
ก็พอเป็นอยู่พี่
โอเคงั้นก็เดี๋ยวฟาร์มตรงนี้ถึงเท่าไหร่เนี่ย หรือไม่รู้แล้ว ไว้ จำไม่ได้หรือยังไง
ไม่รู้อะพี่
โอเคครับเดี๋ยวทำการฟาร์มกันก่อนละกันนะครับผม
แล้ว
โอเคนะครับตอนนี้ก็คืนแรกแล้วเนาะไว้เนาะนะครับ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเราจะทำการไปที่ Water 7ใช่ไหมครับน้องชาย
ใช่ใช่ใช่เราจะรัดเรื่อง
ก็พี่น่าจะใช้ ผลปีศาจแบบอย่างนั้นอะแล้วผลปีศาจพี่มันไม่แรงด้วย พี่ขอฟาร์มอีกนิดหน่อยได้ไหมหรือว่าไม่ละปะ let's go เลยก็ได้
ได้ ได้ได้ได้
โอเค
ไปเลย
ผมขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะคนดูก็คืนแรกนะครับผมอันนี้ก็คือวันแรกนะเราจะนับตอนที่มันเช้านะครับก็เป็นวันที่2ละนะครับคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่7วันก่อนละกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวอย่างนี้ก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมก็จะทำเป็น EP ทำเป็น EP อยู่แล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าวิวมันเยอะกว่าเดิมผมก็อาจจะทำเป็น10 คืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็คือแบบ10วันประมาณเนี้ยนะครับผมนะว่าผมจะพัฒนาแบบไหนนะครับผมก็จะฟาร์มจนตันนะแล้วก็จะรหัสเนี้ยไปแจกท่านผู้ชมเลยนะครับผมก็ใครอยากได้ก็รอได้เลยนะครับผมโอเควันแรกนะครับผมคืนแรกนะผมก็ฟาร์มไปละ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า พอสมควรเลยนะครับผมเลเวล15ผมก็จะไปเกาะ Water Seven ละนะครับจะทำการรัดเวลนะจริงๆเนี่ยรัดเวลใช้ผล อะไรนะไว้ที่มันตีไกลเนาะไว้เนาะ
ใช่พี่
เอาง่ายหรือว่าใครอยากจะซื้อ Dark Blade เลยก็ได้นะผมถ้าเกิดว่าใครมี game pass ก็ซื้อ Dark Blade ได้เลยนะครับซื้อ Dark Blade แล้วก็ไปใช้สายดาบแล้วก็ไปฟันพวก monster ฝั่งนู้นก็ได้นะครับคนดู โอเคไปเดี๋ยวเราทำการฟาร์มไปก่อนละกันนะครับผมนี่ ฟาร์มไปเรื่อยๆขอเลเวล15พอละแล้วก็เดี๋ยวไป Water 7นะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ โอเคเพราะว่าเกมน่าจะใกล้จะอัปเดตแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่า ไม่ได้ข่าวการอัปเดตของ Blox Fruits เลยนะครับช่วงนี้นะครับผมโอเคไว้อยู่ไหนเนี่ย ที่เดิมเหรอ
อยู่ข้างบนพี่อยู่บนหัวพี่อะ
ไหนวะ
อยู่บนกลางหันพี่
เพิ่งตื่นเหรอหรือยังไงวะ
ใช่ครับ
เพิ่งตื่น
ผมเป็นหวัดแบบพี่ผมเป็นหวัดครับ
นั่นกูว่าแล้วเสียงไม่แปลกๆนะครับผมกลับไว้เสียงแปลกเลยนะวันนี้ นะครับผมโอเค ยาวๆนะครับผมชิวๆไงสไตล์อินดี้วันนี้นะครับคลิปแนวนี้ก็คือว่าเราทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับรอดูผลสุดท้ายนะครับว่าผมเนี่ยจะฟาร์มได้ถึงระดับไหนประมาณนี้นะครับโอเคเรียบร้อยเลเวล15ละ <coughs> นั่นแหละ ไปกันดีกว่าไว้ปะ let's go โอเคนะครับผมนี่นะครับมาถึงแล้วคือว่าตอนนี้ผมใช้เป็นตัวละครชื่อว่า King On 1234นะครับผมคนดู ถ้าเกิดว่าคนดูได้รหัสไปก็ตามนี้นะครับผมเอาล่ะ
ใช่
ไว้อันนี้ก็คือว่าให้พี่รับ quest ไม่ได้เนาะอันนี้นะครับคือเป็นการรัดเลยนะครับผมก็คือให้ไว้ไปทุกตัวเลยเองไปทำทุกตัวเลย ทุกตัวเลยละกันโอเคนะครับผม นี่เอ้ย ทีเดียวกูตายนะครับก็คือว่าเวลาฟาร์มเนี่ย ผมแนะนำเนาะใช้แบบผลระยะไกลซึ่ง Smoker ก็ไกลอยู่แต่ damage มันกระจอกเอาจริงถ้าเกิดผมแนะนำถ้ามาก็เลเวล20แล้วกันนะครับเนี่ยมันจะฟาร์มยากอยู่พอสมควรนะนี่ไว้ เห็นปะ
ใช่ครับพี่
มันนานอยู่เนี่ยดูดิแต่ก็ โอเคครับแป๊บหนึ่งนะคนดูกูใส่โค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่โค้ดได้ประมาณ2ชั่วโมงงั้นคลิปนี้เราแจกโค้ดเนาะพร้อมให้เด็กๆมาฟาร์มกับผมเลยก็ได้นะครับพร้อมกันนะครับผมแล้วผมจะรับ quest ทำไมวะนะอ่ะไว้ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคตีเข้า40 ก็ถือว่าดีอยู่
ได้พี่ จัดเลย
เอาละก็เดี๋ยวผมจะทำการสู้ไปเรื่อยๆนะคนดูครับยังคืนแรกอยู่นะคนดูยังวันแรกอยู่นะครับก็ต้องรอให้มันเช้าเนาะซึ่งตัวผมว่าเช้าอีกนานนะไว้เนาะ การเช้านี่คือนานมากนะ
ใช่
นะครับวันที่2แล้วนะครับผมก็ฟาร์มมาจนถึงเลเวล50 กว่านะครับผม58เนาะเพราะว่ามา Water 7มารัดเวลกันนะครับผมโอเควันที่2นี่คือว่าเราจะทำการฟาร์มเนาะจนถึงเลเวลประมาณ70นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนไปที่ไหนมาไว้ก่อนไหนเอ่ย น้ำแข็งปะ น่าจะน้ำแข็งนะท่านผู้ชมนี่ไง
เกาะทะเลทรายครับผมไปเกาะทะเลทราย
ทะเลทรายเลยเหรอทะเลทรายนี่คือรัดเลยใช่ไหมเร็วเร็วกว่าใช่ปะ เร็วกว่าด้วยใช่ไหม หรือว่าต้องทะเลทรายก่อน
ก็ ต้องไปฟาร์มก่อนทะเลทรายก่อนครับแล้วค่อยไป
อ๋อแล้วก็ค่อยไปที่นู่นใช่ไหมน้ำแข็งใช่ไหมถูกปะ
ใช่แล้ว
โอเคชิวๆแล้วกัน หรือ น้ำแข็งเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะไปน้ำแข็งได้เท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
รู้ไหม จำร้อยกว่าเลยเหรอ ว้าวร้อยกว่านานเกิน
ได้ตัวละ
โอเค นี่ไงผมพาเฮ้ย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 ไว้กูจะตายไว้กูจะตายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กลัวตายจัดเลยคนดูครับ โอเค ถือว่ารอด ให้มันเลือดแดงนะไว้ทุกตัวเลยก็ได้พี่ได้ฟาร์มง่ายจะได้ฟาร์มเร็ว โอเค อ่ะ ไว้ โอ้ ไว้เอ้ยโอเคสวยสวย นั่นแหละ ฟึบ แล้วก็ฟึบเรียบร้อย2 skill combo กันนะครับ65นะไว้ควรไปยัง หรือยังไม่ควร หรือยังไง
ยังพี่ยัง
ยังใช่ไหมโอเคอย่าพึ่งใจเย็นๆไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้ไว้บอกโอเคนะครับผมก็ฟาร์มจนถึงเลเวล70แล้วนะครับก็เลยไปเกาะทะเลทรายเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็
อย่าเพิ่ง
day 2เนาะวันที่2นั่นเองโอเคป่ะไว้ let's go ไปเกาะทะเลทรายเลย
ไอพี่เรือบักว่ะมันไปไม่ได้ว่ะเรือบัก
<laughs> เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่โอเค let's go ขอขับได้ปะ
เฮ้ย ได้เลยครับ
มา let's go คือว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำการแบบชิวๆนะครับผมเราดูเพลินๆนะคนดู วันแรกวันที่2นะครับผมวันที่2พี่ก็เลเวล70ละนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อด้านดาบอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อฮาคิอะไรก่อนด้วยนะครับผมจะใช้เป็นผลปีศาจฟาร์มล้วนๆเลยนะครับผมอันนี้นะคือพี่จะใช้ผลปีศาจฟาร์มล้วนๆเลยเนาะอาจจะไม่มีดาบเทื่อนนะครับผมเดี๋ยวดาบเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับจะเป็นเหมือนกับไอดีไก่ตันนะคนดูเข้าใจปะประมาณนั้นเลยปะไว้
ไม่รู้
นะครับก็ต้องดูด้วย
เราไม่ได้ใช้โปร
แต่เราไม่ได้ใช้โปรนะครับฟาร์มนะครับฟาร์มเองฟาร์มเองนะครับคนดูโอเคมาเดี๋ยวเราทำการ
ฟาร์มเอง
save ก่อนเผื่อตายนะครับ การตายประมาณนี้นะครับเท่าไหร่ ตรงนั้นอะ
quest มันเวล60พี่ก็รับได้
เรื่อง 60ใช่ไหมโอเคพ
quest ที่สองก็เวี่ล 75
มันก็น่าตีไม่เข้าอันนี้โอเคตีไม่เข้าแล้ว
เนี่ยก็สบายละ
<coughs> สบายสบายครับฟาร์มจะถึงเท่าไหร่นี่ตรงนี้นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงเด้อ
มึงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคโอเค ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคนดูครับนี่
แต่ว่าฟาร์มตรงเนี้ยตรงนี้นะถึงเวล75แล้วก็ไปฟาร์ม quest ต่อไปเลย
75ใช่ไหม
ต่อไปผมไปดูให้ก่อน
ได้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 อ้าว monster หายไปไหนหมดโอ้โหตรงนี้ โอเค มาเดี๋ยวผมทำการฟาร์มเกาะนี้นะครับผมเรื่อยๆเนาะจนไปเกาะต่อไปได้เลยละกันนะครับอันนี้คือวันที่2เนาะที่เราใช้ survival กันหรือว่าฟาร์มเวลกันเรื่อยๆนะครับคนดู โอเคนะครับวันที่2นะก็ยังคงอยู่นะครับมันยังไม่เช้านะครับถ้าเช้าปุ๊บจะนับเป็นวันที่3เลยได้ทันทีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเราก็จะทำการไปเกาะน้ำแข็งนะครับเพราะว่าผมฟาร์มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแวะให้ซื้อพี่ซื้อดาบได้ปะ ซื้อดาบไหนก็ได้ ซื้อดาบแล้วก็เดี๋ยวทำการไปที่เกาะหิมะนั่นเองนะครับผมน่าจะเช้าพอดีนะ
หรือว่าเราซื้อเกาะเอ้ยไปซื้อดาบที่เกาะหิมะเลยก็ได้มั้ง
ดีกว่าใช่ปะ
ดาบสามเล่มแล้วก็มีท่อแป๊บ
โอเคครับ
เออเอาไปเรา
เริ่มเช้ามืดแล้วนะก็นับเป็นวันที่3แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าถึงนู่นโอเคเอาล่ะวันที่3แล้วนะครับผมเข้ามาละก็วันที่3ก็ฟาร์มกันได้ประมาณ90นะครับถามว่าเร็วไหมก็ถือว่าเร็วแล้วแหละนะครับผมแต่ยังเร็วได้กว่านี้นะย้ำก่อนเอาไว้เนาะ เพราะว่าพวกเราคิดว่าน่าจะช้าเพราะว่า1เลยครับจริงๆนะไว้บอกว่าถ้าเกิดว่าเราฟาร์มจริงๆก็เอาเป็นดาบฟาร์มเอานะครับผมผลไม่ต้องไปอัพนะครับอัพแต่ดาบนะครับแล้วก็ใช้เป็นผลพวก
แต่
smoke อะไรเงี้ยแค่เลเวลให้สูงกว่าพวก monster ก็พอละนะครับซื้อดาบแป๊บหนึ่งนะ60,000พอดีเลยนะผมนี่ได้ละ โอเคมาเดี๋ยวเราทำการมาฟาร์มกันดีกว่านะครับ
โอเค
ฟาร์มโอเคมาไว้รวบพี่เลย เดี๋ยวให้ไว้รวบก่อนนะครับ มารวบเลยละกัน ไว้เอาดิ ไว้เอาดิ อ่ะมันตามผมอ่ะเดี๋ยวตามไว้กัน สวยสวย สวย ไอ้ไว้ไม่กูไม่โดนมันเลยวะ มันก็กูก็รวบได้นี่หว่า เฮ้ยตัวนี้
อ๋อก็ได้นี่หว่า
ก็ได้นี่หว่า วัดงงเลยโอเคครับเนี่ยแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมท่านผู้ชมนี่ ฟาร์มไปผมจะใช้ดาบนี่แหละฟาร์มละ นะผมหลังจากที่ใช้หมัดแล้วก็ใช้ ผลมาตั้งนานนะครับ โอเคแต่แนะนำก็คือว่าด้านของดาบนะไว้เนาะ จะเร็วกว่านะครับถ้าเกิดว่าใครมีโยรูก็ยิ่งเร็วกว่านั่นเองใช่ไหมมาหำน้อยไว้ เดี๋ยวเราก็จะทำการไปซื้อฮาคิด้วยก็คือฮาคิเกาะนะครับไว้ที่ไม่ไว้มันไม่พูดเพราะว่าหนึ่งเลยครับมันเพิ่งตื่นนะผมแล้วก็มันเพิ่งมาแบบอัดคลิปเลยอ่ะมาอัดคลิปเลยเงี้ยก็เลยแบบมันเลยไม่กระตือรือร้นเทื่อนะคนดูคืองงอ่ะคนดูสับสนวุ่นวายอยู่นะครับ ก็ลองคอนเทนต์นี้ด้วยแหละถ้าเกิดว่าคนดูชอบก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเหมือนพี่ฟาร์มชิวๆท่านผู้ชมก็ดูนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าจบคลิปนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้ยมันจะโหดขนาดไหนก็อย่ากอนะครับผมแนะนำให้ดูให้มันจบๆเลยแล้วกันนะครับเป็นซีรีส์เรื่อยๆนะครับผมโอเค
ฮาคิ
มาแล้วก็ฟาร์มไปครับนี่ โอเค
โหชิบหายไปวอดอะ
โอ้ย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 ไอ้ไพ่กูตายโอ
อะไร
้
ต่อได้ต่อ
โอ้ย โอเคโอเคโอเค ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาละโอเคนะคนดูครับตอนนี้ผมก็จะฟาร์มถึงเวล20กว่าละถ้า22ก็ไม่ใช่120นะครับผมก็ทำการไปแยกไปที่เล่นที่ไหนนะไว้
พี่
มาริฟอร์ดใช่ไหม
ไปเกาะ ใช่
ครับก็ทำการไปเกาะมารินฟอร์ดนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้จะได้แล้วนะครับผมคนดูครับ คือว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้ดีกว่าเราน่าจะถึงวันที่4นะครับ วันที่4แล้วเราน่าจะพอแล้วนะคนดูครับผมก็แต่ว่าชื่อคลิปไปเขียนว่า7วันนะผมขออภัยด้วยคลิปนี้ผมทำได้แค่นี้จริงนะผมว่า1เลยครับพวกเรา อาจจะ <laughs> ถ้าเราเนี่ยนะครับผมได้นี่ได้ไหมมันได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวผมเองเนี่ย ตอนนี้มันเวลามันไม่ได้ละเพราะว่าต้องรีบอัพคลิปตอน6โมงเนาะไว้เนาะ มันน่าจะไม่ทันนะครับคนดูครับผมถ้าเกิดว่าทำ7วันนะงั้นคลิปนี้ทำแค่4วันพอนะครับผมเป็นคอนเทนต์ใหม่เนาะก็จะเขียนชื่อคลิปว่า7วันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมโอเคมา ก็สโนนี้ผมฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวจะ20ละไว้ตอนนี้พี่109ละนะครับถามว่าเร็วไหมถือว่าเร็วนะครับเพราะว่าผมเล่นแค่แป๊บเดียวนะก็จะ4วันละตอนนี้ยัง3วันอยู่เนาะวันที่3อยู่นะครับ โอเค ฟาร์มเรื่อยๆเอ้ากูผิดตัวไว้ โอ้โหเอามา ไว้ฟาร์มผิดตัว โอ้ snowman โอเคเรียบร้อย92เนี่ย มาละ ขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมโอเคป่าน let's go โอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มไปถึงเลเวล120เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดูครับ เอาละไปไว้ทำการไปที่ไหนนะ ที่ไหน
ฟอร์ดครับผม
มารีฟอร์ดใช่ไหมโอเคโอเคเอาเรือกล้วยมาเรือกล้วยดีกว่า โอเคมาผมขอขับ โอเคไป let's go นะครับก็ทำการไปที่มารินฟอร์ดนะครับตรงนู้นนะครับเพื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแบบอยากออกกำลังกายพี่
โอเคได้ มึงคิดว่ามึงเร็วกันเหรอไว้ สู้พี่ไม่ได้หรอกนะเว้ยมึงขึ้นมา ว่า เย็ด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 เร็วอ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ สุดจัดอ่ะแค่นั้นแหละ ขนาดประหลัดยังไม่บอกยังงงอ่ะตอนเนี้ย โอเคผมบางงงแล้วตอนนี้คือกูพูดอะไร นะครับไปเดี๋ยวเราทำการขึ้นไปตรงนี้กันดีกว่านะครับผมโอเค let's go นะครับคนดูรัวๆยาวๆไปเลยละกันนะครับ โอเค โอเคครับผมมาคนดูครับ save spawn ก่อนเลยดีกว่านะครับผมเอาละต่อไปเนี่ยผมจะทำการนะครับผม เขาได้รับ quest เอาไว้เนาะ แล้วก็ฟาร์ม
เรา
<laughs> ชิวๆอะไรนะ
เนียนตีบอสนะพี่ เนียนไปตีบอสเลยนะ
ตีบอสเลยเหรอ
เอาว่า
เอาเดี๋ยวมาคนดูครับเราก็ทำการมาตีบอสเนาะเพราะว่ามันจะเช้าแล้วนะครับ โอเคเราได้จบคลิปการตีบอสบ้างนะครับผมคนดู ได้ต่อกันอีก EP 1แล้วกันโอ้ตายแล้วคนดูวันนี้ไม่ค่อยคลิปนี้อาจจะไม่ค่อย entertain คนดูมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะเอาชีวิตรอดประมาณนั้นถึง7วันนะครับในเกมนะผมบอกก่อนแต่ว่าครบ4วันนะครับก็ได้เลเวลมา100กว่าเลเวลนะอุ้ยได้โค้ดมาเลยไว้
เฮ้ยสวยโคตรเท่
โอ้โห งั้นก็ฟาร์มต่ออีกนิดหน่อยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูด่านะครับอันนี้ผมก็จะไม่กอละผมก็จะพูดกับคนดูแบบ entertain เลยดีกว่านะครับโอเคก็ถามว่าฟาร์มเนี่ยมันฟาร์มง่ายไหมส่วนตัวผมก็คิดว่ามันง่ายมากนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆเถอะคนดูนะครับผมฟาร์มมาละนะครับผมก็ถือว่าได้อยู่นะครับสนุกนะการฟาร์มมันเหมือนกับผมเนี่ยกลับไปเล่นตอนแรกๆเลยนะครับผมโอเค แต่ว่าอันนี้ไม่ฟาร์มนานว่ะกูว่าไว้8ตัวว่ะทำไมมันให้ quest เยอะจังว่า8ตัว แล้วที่ฟาร์มก็แค่มีแค่2ตัวนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผม ฟาร์มเรื่อยๆแหละนะครับ โอเคมาตรงนี้ หน่อยละกัน อ่ะฟาร์มครับฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม มาตีบอส อย่าตีบอสเรื่อยๆป่ะไว้ เช็คบล็อกให้หน่อยได้ปะผู้เล่น
เสกบอสเหรอ
เสกบอสเลยเหรอ เชื่อ คนดูอึ้งอ่ะ
เสกแล้วล่ะ
เสกแล้วไปตีทุกตัวเลยไหมล่ะเอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ
เอาที่สุดแล้วแหละ <laughs> คลิปหน้าไหมคลิปหน้าทำไหม
ฮะ คลิปหน้าครับผมคนดูครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ1วันกับ7วันนี่นะครับผมไปเดี๋ยวเราผมลำคลิปนี้คุยนี้เสร็จแล้วพอละไว้ใช่อันนี้ก็4วันแล้วนะครับผมนี่มาแล้วนะ4วันละนะครับอันนี้ก็คือเป็นวันที่4เนาะ
หรือยังไง เสก
นะครับผมก็ครบกันแล้วนะครับครบ1วันแล้วแหละนะครับเพราะว่าเช้ามืดขึ้นมาละนะครับ โอเคมานี้นะสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เอาไว้เนาะอย่าลืมกดแชร์ด้วยเผื่อแบบเพื่อนๆชอบการฟาร์มชิวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คลิปฟาร์มแนวชิวๆแบบนี้นะครับ
ใช่พี่
น่าจะลงอาทิตย์ละไอ้ไว้กูฟาร์มอยู่ โอ
โดนเจ
้ พอเลย ต้องฟาร์มอีกไอ้ไว้ฆ่าเลย ทำให้เลือดแดงเลยไว้มันจะได้จบเร็วๆ
เออ
ช่วยเพื่อนฟาร์มไม่เป็นนะไว้นี่ นี่แหละนี่แหละนี่แหละพอพอพอ โอเค นี่ อีกนิดหนึ่งได้ปะสกิดใช้ดาบสกิด นี่
โบ๊ะ
โป๊ะโป๊ะโอเคสวยแล้วก็อีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้โอเค ก็4วันนะครับได้ประมาณนี้คนดูก็ลองคิดดูแล้วกันว่าโอเคหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ถือว่าดีแหละเนาะไว้เนาะ
ใช่พี่
สวยเลยแหละนะครับผมก็เลเวล120นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน EP หน้าเนี่ยนะครับ EP หน้าผมก็น่าจะซื้อดาบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ลองต้องรอดูกันด้วยละกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็ได้เลเวลมา ก็124นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะไว้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้
ใช่ครับ
see you ครับผม